สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับครูเอิร์ธและครูยุ้ยในวันจันทร์และวันอังคารที่ผ่านมา ได้รับความรู้กันมากมายเลยใช่ไหมคะ และในวันนี้กลับมาพบกับครูชยามรอีกครั้งหนึ่งในเรื่องผู้อื่นรู้สึกอย่างไร และในวันนี้ครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังไหมเอ่ย ถ้าอยากฟังไปพบชื่อเรื่องกันเลยค่ะ นิทานเรื่องความดีของเทียน ลุงโทนกับลูกชายชื่อเทียน อาศัยในกระท่อมเล็กๆ เทียนเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ อายุ5 ปี เทียนมีเพื่อนชื่อเอก เป็นลูกของลุงอ้น ลุงโทนกับลุงอ้นเป็นเพื่อนบ้านกัน ลุงโทนสอนเรื่องบาปบุญเสมอ เทียนจึงเคร่งครัดในศาสนา ลุงอ้นไม่เคร่งครัดในศาสนา เอกจึงไม่เคร่งครัดในศาสนาด้วย วันหนึ่ง เทียนกับเอกพบช้างงายาว นอนบาดเจ็บอยู่ เทียนชวนเอกช่วยช้าง แต่เอกอยากได้งาช้าง เทียนช่วยดึงลูกดอกออกจากสะโพกช้าง เอกคิดว่าควรบอกพ่อมาตัดงาช้างดีหรือไม่ เทียนรักษาแผลช้าง แต่เอกวิ่งไปบอกพ่อ เทียนบอกให้ช้างหนี แต่ช้างไม่มีแรง ลุงอ้นกับเอกมาถึง จะใช้เลื่อยตัดงาช้าง เทียนรีบคว้ามือลุงอ้น ไม่ให้ตัดงาช้าง ลุงอ้นไม่ฟัง พยายามจะตัดงาช้าง เทียนจึงร้องไห้ กอดงาช้างไว้แน่น เอกมองเทียนและช้างอย่างสำนึกผิด น้ำตาไหล คิดถึงความผิดของตัวเอง เอกกอดเทียนและขอโทษที่ตัวเองโลภ ลุงอ้นละอายใจจึงไม่ตัดงาช้าง ทุกคนช่วยกันรักษาแผล จนช้างหายเป็นปกติ ช้างหนุ่มขอบคุณและบอกลาทุกคนไปหาโขลงของมัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย และหลังจากฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว เด็กๆอยากเป็นตัวละครตัวไหนคะ แล้วทำไมถึงอยากเป็นตัวละครตัวนั้นคะ เอ๊ะ ครูได้ยินเสียงค่ะ เด็กๆอยากเป็นเทียนนั่นเอง แล้วเพราะอะไรคะ ถึงอยากเป็นเทียน อ๋อ เพราะเทียนเป็นเด็กมีเมตตานั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆและในวันนี้ครูมีภาพน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าภาพนั้นคือภาพอะไร ไปชมกันเลยค่ะ อุ๊ย เด็กผู้หญิงคนนี้ หน้าตาเป็นยังไงคะ กำลังร้องไห้นั่นเอง เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ร้องไห้ ร้องไห้ ภาพต่อไปเลยค่ะ อุ๊ย เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังกระโดด เย่เย่เย่ เขารู้สึกยังไงคะเด็กๆ ดีใจนั่นเอง เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดีใจ ดีใจ ชมภาพต่อไปกันเลยค่ะ อุ๊ย น่ากลัวจังเลย เด็กคนนี้ หน้าตากำลังเป็นยังไงคะ โกรธ ใช่ค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โกรธ โกรธ ใช่ค่ะ ภาพสุดท้ายเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ อุ๊ย เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ แกล้งน้องนั่นเอง เด็กๆพูดตามนะคะ แกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อน เป็นยังไงคะ เด็กๆ วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับความรู้สึก ผู้อื่นเป็นอย่างไรแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย